พันตมยังโอวาตปาติโมกขะคาทโยพนามเสงสาพปะปาปะสักระนังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสุปสมปทาการทำกุศลในถึงพร้อม สาจิตาปริโยธาปานังการจำระจิตของตนให้ขาวรอบเหตังพุทธานาสาสนังทางสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายกานติปรมังตตโปติติฆา ขันติคือความโหดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผ้ากิเลสอย่างยิง่งนิพพานังปรมังวทาท a นติพุทธ,ธาผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิง่งนาหิปปาปจิตตปร,รูประคาติผู้กำมจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรปชจิตเลย สามโนโหติปรังวิเหทยานโตผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณาเลยอนุปวาโตอนุปคาโตการไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมกแค่จะสร้างวารอการสำรวมในปาติโมก มาตันยุตาจะพาตัสมิงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคปานตันจะศยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัดอาทิจิตเจะอายโยโคความมันประกอบในการทำจิตใด้ยิ่ง เอตังพุทธานาสาสนังทำหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย